ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
มาแล้วครับนายแพทย์ชลทิศอรุณสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอเราไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกันเท่าไหร่นักเลยคุณหมอเนี่ยคุณผู้ชมจะเชี่ยวชาญมากเรื่องจมูกเรื่องตา
สวัสดีครับ
การปรับรูปหน้าได้หมดเลย
ประมาณนี้ก่อนที่เราจะมาเปิดตัวอาร์ตนะฮะซึ่งเป็นคนที่เราคุ้นเคยกันอย่างมากว่าเขาผ่านอะไรไปเยอะมากตอนนี้ล่าสุดโฉมหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงผมเห็นภาพคือมันมีภาพลายหลุดนะครับว่ามีพิสมัยเนี่ยทำศัลยกรรมนะกับหมอคนหนึ่งในเมืองไทยไม่เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้มีโอกาสเห็น
ค่ะ
ภาพนี้จากนิตยสารนะครับ The Magazine ใช่ไหมฮะ ในไลน์นี้เขามีการระบุว่าคือหมอชลทิศนะครับ แต่จะใช่หรือไม่เดี๋ยวต้องให้หมอ
ถามคุณหมอ
ยังไงครับคุณหมอเรื่องนี้
คือ จะตอบตรง ก็จะผิดหลัก
ครับ
เอาความลับของคนไข้มาเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ
แต่จะไม่ตอบก็มันก็จะเป็นโกหกก็ฝากเป็นปริศนาไปค้นต่อดีกว่าไหม
<laughs> ให้ไปคิดกันเอาเอง
<laughs> เพราะว่า ครับ
ค่ะ
แต่ก็อยากจะบอกว่า มีได้เป็นคนที่ผมเคารพนับถือแล้วก็เคยเป็นคนไข้ผม
ครับ
ก็
อืม
นานมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เรื่องท่านจะทำอะไรไปบ้างนี่ผม
ไม่ขอพูดดีกว่า
เดี๋ยวแพทยสภาเขาจะ
ให้ไปถามมิเอาเองอย่างนี้ดีกว่าไหมคะอืม
<laughs> ไปถามนี่เองแล้วกันนะครับครับ
มีมาปรึกษาไหมเหรอครับ
โอ้นานแล้วครับ
ค่ะ
10 กว่าปีนะครับ
อืม
10 กว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพก่อนหน้านี้ไงคนแชร์กันเยอะมากธัญญา
อืม
เผอิญว่าหมอมานั่งแหละก็เลยต้องถามนิดนึงเพราะว่ามี
ก็เลยถาม มีคนก็
ครับครับ
การพ่วงชื่อหมอ
สงสัยแต่คุณหมอบอกให้ไปถามมิเอาเองนะ
ครับครับ ครับ
โอเคค่ะ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ย
อ่ะ
เวลาคุณหมอทำหน้าแต่ละทีเนี่ย เห็นว่าจะต้องมีการแบบดูโหงวเฮ้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เป็นศาสตร์ที่ นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้
ค่ะ
90% ก็ เชื่อถือกันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันก็คือวิทยาศาสตร์อันหนึ่ง ก็ต้องดูให้แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือต้อง
อือหือ
ทำให้ได้ด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
มีใครมาปรึกษาคุณหมอบ้างดาราชื่อดังต่างๆที่เปิดเผยได้นะ
เอาเปิดเผยก็ที่สนิทกันก็คุณตุ๊ก
ดวงตา
ดวงตา
อือ
ครับ
นะครับแล้วก็คุณต้อม
หือ
ครับ
นะครับ
พี่ต้อมรัชนีกรใช่ไหมคะ
ครับ
พี่บีวันวิภาด้วยใช่ไหมคะอืม
แล้วก็ พี่บีด้วยครับพี่บีด้วยแล้วก็
ค่ะ
สาวๆก็มีคุณเต้ย
ครับ
นะแล้วก็
ค่ะ
หลานๆก็มีก็คือคุณมิว
ครับ
นะฮะหลานของเราเอง
อืม ค่ะเป็นหลานแท้ๆเลยเหรอคะ
นะ ก็ครับเป็นถือว่าเป็นญาติกันครับ
สนิทกัน อ๋อค่ะ
หมอ ทุกครั้งที่หมอ เขาเรียกคนไข้ที่มาเนี่ยหมอดูเองหมดเลยป่ะครับหรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญคอยช่วยเหลือหรือ
คือผมทำมา30 กว่าปีผมดูเองหมดทุกรายนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมทำเป็นสถาบันแล้วก็เอาหมอที่มีความรู้แล้วก็
อืม
ครับ
มีความสามารถเอามาฝึกเพิ่มแล้วก็เอามาเข้าทีมงานครับเป็น
ค่ะ
ผู้ชาย
สถาบันแล้วครับ
ผู้ชายกับผู้หญิงนี่เทคนิคเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับเทคนิคเดียวกัน
ครับ
ค่ะ แล้วการดูโหงวเฮ้งก็คือคุณหมอก็ดูเองหมดเลย
เนี่ย
สั่งสมประสบการณ์มาก็ตอนนี้ก็อยู่ได้ในระดับที่ทำได้นะครับ
ค่ะ และเห็นมีหนังสือด้วย
หนังสือก็เป็นตำราที่ผมเขียนขึ้นนี่ก็เป็นตำราที่แต่งตำราว่าทำตาสองชั้น
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ล็อก3จุดแล้วดูดไขมันออกเป็นแผลเล็กนิด
ครับ
อืม
เดียวก็เอานำมาขาย ทั่วโลกแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นภาพที่ผมเอามาให้ดูนะอันนี้ก็เป็นภาพ
อือฮึ
คุณดวงตาทำเมื่อประมาณเกือบ30 ปีที่แล้วตอนนี้2ชั้นก็ยังสวยอยู่
อืม
นะครับก็
อืม
คือว่าง่ายทำกับคุณหมอแล้วเนี่ยอยู่ยาว
เป็น ครับ ครับ แล้ว
ค่ะ
อยู่ยาว
ก็ อันนี้ก็คือแสดงวิธีการทำว่า ล็อก3จุด
ครับ
มันเป็นยังไง ไม่ต้องไปกรีดให้เป็นแผลยาวๆนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ อันหนึ่งก็คือ อันนี้ก็ เนี่ยก็เป็น ก็เรียกเป็นการทำตา2ชั้นสำหรับคนตะวันออก
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรูปของน้องมิว
ครับ
จริงๆอย่างเงี้ยก็เป็นความรู้ให้กับคุณหมอสมัยใหม่ได้ด้วยเนาะ
อืม
อ๋ออันนี้นี่ขายแล้วก็คุณหมอในประเทศไทยซื้อไปกัน
ค่ะ
เกือบจะทุกคนต้องเอาเล่มนี้เป็นตำราหัดทำ
อืม
หนังสือนี้ชื่อว่า Less is more my way นะฮะก็คือถ้าจะให้ดีเนี่ยทำน้อยๆนี่คือทางของฉัน
อืม อือหือ
เทคนิคของผมชลทิศก็คือ
เขาเทคนิคของผม
ทำน้อยๆ
ทำไม่เยอะ
เออ
จุดเล็กๆนิดเดียวแต่ได้ผล
อ่า
ค่ะ
ดี
อ่า
และเล่มนี้เป็นเรื่องของจมูกใช่ไหมคะ
มาก เล่มนี้ก็เป็นเรื่องของการ ทำจมูกเอาไขมัน
ครับ
ค่ะ
มาเสริมในจมูกเพราะว่าก็เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากคนไทยเราเนี่ยครับ
อ๋อ
คือตั้งแต่เข้าวงการมาได้ยินชื่อหมอชลทิศบ่อยมาก
ค่ะ
ครับ
เพื่อนๆในวงการทุกคนโทษนะหมอผมหมออาจจะไม่ทราบว่าแต่ว่าคนไข้หลายคนทั้งไทยและต่างชาติเนี่ยมาจากผมทั้งนั้นเลย
พูดถึง
เอาขอบคุณนะ
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนถามเราก็จะถามคนในวงการที่เขาทำกันเนี่ยเฮ้ยใครพี่ต้องหมอชลทิศต้องหมอชลทิศแล้วก็ refer ไปตลอดเวลาแ
ครับ ครับ
นี่
ต่ไม่ได้ใช้ชื่อวู้ดดี้นะแค่แบบให้เบอร์ของหมอแล้วก็โทรเอาเอง
ให้ติดต่อกันเองใช่แต่อยากจะบอกว่านอกจากคุณหมอเนี่ยจะปรับรูปหน้าจะทำตาทำจมูกสวยแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคุณหมอนี่ยังสามารถจะพลิกชีวิตของคนคนหนึ่งด้วยนะคือเขาไปเกิดอุบัติเหตุในการทำจมูก
ครับครับ
ครับ
แล้วมาหาคุณหมอเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยได้พลิกชีวิตยังไงขอต้อนรับคุณอาร์ตวินหล่อค่ะ
ครับ นี่ <coughs> มาแล้วไอ้
แม่นะเรา
<laughs> อ้าวสวัสดีครับอาร์ต
เปลี่ยนไปเลยนะเปลี่ยน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ไปเลยนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับนี่
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
เดี๋ยวดูภาพ before ก่อนดูภาพ before ก่อนจะได้เปรียบเทียบกันได้ถูกนะฮะภาพที่มาออกรายการเรามีภาพแคบกว่านี้ไหมครับทีมงาน
นี่แหละฮะนี่แหละฮะ
ขอภาพแคบกว่านี้หน่อยนะฮะ นี่ จำได้ไหมครับว่าเคยมาออกรายการเราปีที่แล้ว
ใช่แล้วพี่
นะครับตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรอะอาร์ต
อืม
คือหมายถึงศัลยกรรมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือจมูกครับจมูกและตา
ค่ะ
ครับ
คือจมูกมันเอียงครับผม
ครับ
อ๋อคือ
แล้วก็ตาเนี่ยเป็นคนตาลึก
หมายถึงอาร์ตเคยไปทำจมูกแล้วจมูกเอียง
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ทำตา
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตาเนี่ยคือเคยทำแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นคนตาลึกไปทำมา 2-3 ที่เนี่ยไม่มีใครทำได้เลย
เหรอ
<laughs> มาเจออาจารย์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ชีวิตเขาเปลี่ยนเลยครับพี่ธัญญาพี่วูดดี้เมื่อกี้ได้คุยกันเขาบอกว่าหลังจากที่เขาทำเนี่ยคุณอาร์ตก็คือว่าโงเห้งเนี่ยดีขึ้นการ
ครับ ครับ
ครับผม
งานนี่โอ้รวยแหวนเพชรนี่คุณวูดดี้แหวนเพชรเนี่ย
อืม
นาฬิกาเนี่ยรวยเลยเพราะว่าคุณเล่าเรื่อง cast งานที่ cast งานวันนั้นที่
ครับผมคืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยไป cast งานเนี่ย
ครับผม
5งานเนี่ยเราได้แค่งานหรือ2งานเอง
ครับ
ค่ะ
ทั้งที่แบบว่ามีพี่วูดดี้ช่วยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้คือเราทำจมูกมาใหม่เนี่ยก็5งานเราได้5งานเลย
นี่
โอ
โอ้โห
ชีวิต
้
ครับผม
เปลี่ยนเลย
ค่ะ
ใช่
ห้างานได้ห้างานจากเดิมที่ขับมอเตอร์ไซค์ครับคุณผู้ชม
ครับ
ก็เป็นวินเนี่ยแหละ จำได้วันนั้นเราเจอเขาที่วินนะ
ใช่ใช่พี่
จำได้เลยว่าตอนนั้นคุณหมอผมอยู่บนรถตู้อะแล้วก็ผ่านไปหน้าธนาคารอยู่ตรงถนนพระรามเก้าเฮ้ย คนคนนี้วินเหรอหรือเขากำลังถ่ายโฆษณาอยู่
อ่า
จำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
แล้วยังไงต่อเล่า
ก็พี่วู้ดดี้ก็ พี่ชมพู่ด้วยพี่ชมพู่ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลง
เออ
IG Facebook ครับ
เออ
ก็เลยกลายเป็นกระแสขึ้นมานะครับ
เออ
อืม
แต่ทีเนี้ยตอนนี้ขับ
ใช่
Porsche ครับคุณผู้ชม
โอ้โห
อืม
ขับ Porsche ครับตอนนี้
เฮ้ย
นะฮะทำไมชีวิตคุณมันไปเร็วขนาดนี้อาร์ต
<laughs> คือต้องโยงเข้าอาจารย์ด้วยคืออาจารย์ผมเคยเนี่ยไปปรึกษาอาจารย์ก็คือศึกษาข้อมูลมาทุกอย่างนะครับเนี่ยก็มาเจอหนังสือเล่มนี้
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็เลยเข้าไปปรึกษาอาจารย์ ว่าผมจะต้องทำอะไรมั่งอาจารย์เขาทักอย่างแรกเลย
อืม ครับ
ตากับจมูก
อืม
อืม
บอกว่าต้องเปลี่ยนโงเ่เฮง
เออ
อืม
ค่ะ
ครับผมคือผมก็มองว่าถ้าคนเรามีโอกาสแต่ไม่มีดวง
ครับ
มันก็ไปได้นิดเดียวอะครับแต่ถ้าคนเรามีทั้งโอกาสและมีทั้งดวง
ครับ ครับ
มันก็ไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิมอะครับผมก็เลยมองตรงนี้
เดี๋ยวต้องถามคุณหมอค่ะน้องอาร์ตเนี่ยจมูกกับตาตอนนั้นเขาเป็นยังไงอะคะถึงต้องแบบเปลี่ยนโหงว
คือตาเขามีรอยแผลเป็นแล้วมันไม่เป็นชั้นมันไม่เท่าก็เลย
อืม
อ๋อ
ปรับให้ใหม่
ค่ะ
ครับ
ก็เอาไขมันไปเติมที่ตา
ครับ
อ๋อ
ส่วนจมูกทำมาซิลิโคนเป็นแท่งแหลมแล้วก็เบี้ยวเขาแก้2
ค่ะ
หน 3 หนแก้ไม่ออกผมก็เลยเอาไขมันเนี่ย ใส่เข้าไป
ยัง
ค่ะ
แล้วก็จะอิ่มนะอวบหมดเลยก็เป็นจมูกอมเนื้อ
อ๋อ
ดูธรรมชาติ
ครับคุณหมอครับ
ก็หลังจากนั้น ชีวิตเขาก็ดีขึ้นตลอด
อย่างนี้เท่ากับว่าเอาไขมันไปใส่เนี่ยก็คือคุณก็บิดจมูก
อืม
บิดได้ครับ
ได้สิ
ลองบิดได้
บิดได้นะบิดได้
โอ้โห
โอ้
บิดได้
เอา
ใน
เฮ้ย
แล้วซิลิโคนยังอยู่ไหมคะ
ซิลิโคนใช้นิดเดียวครับ
ค่ะ
นิดเดียว
คือย่อซิลิโคนให้เหลือแกนเล็กๆให้ไขมันมันเกาะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
คือเน้นความเป็นธรรมชาติ
ตัว แล้วตัวไขมันเนี่ยมันมีสเต็มเซลล์อยู่เป็นเขาเรียก
ค่ะ
fat stem cell
อืม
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 ก็มันก็จะอยู่ยงคงกระพันมันตลอดไป
ครับ
ครับ
มีความสุขไหมครับ
อืม
มีความสุขครับ
เหรอ
ครับคือไม่คิด
มันดูออกเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ฝันว่าจะได้มาเหยียบรายการนี้อีกอะครับ
โอ้ยเฮ้ยพี่
มาแล้วหล่อขึ้นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหรือไม่ก็ถ้า
เออ
เออ
เบื่อก็ทุบหน้าแล้วก็ทำใหม่ทุกปี แต่เจอคุณหมอที่โชคดีมากนะมันเหมือนกับแก้
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ
ถูกจุด
ครับผม
บางทีบางคนนะคุณผู้ชมใช้ชีวิต วนเวียนอยู่กับปัญหาเนี่ยแหละแล้วมันแก้ไม่ตกสักที
ใช่ครับ
อืม
นะโชคดีที่คุณเจอคุณหมอชลทิศนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้นิดนึงนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยจะขอเบอร์หมอและคนดูที่ดูอยู่เนี่ยผมขึ้นให้แล้วคือคุณไม่ต้องส่งมาถามเราเพราะว่าหมอเบอร์เนี่ยผมมาส่งให้กับเพื่อนหรือว่าคนต่างชาติเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
ผม
เยอะมากจำเบอร์ได้เลยเนี่ย
นะ
0896961555 แล้วก็ 0911324444 นั่นเอง
น้องอาร์ตมีของมาฝากพี่วูดดี้ด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของอาร์ต
อันนี้คือ
เออ
เองครับ
อ๋อคุณมีผลิตภัณฑ์แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ไหนลองเล่าซิคือ
ก็คือแบบว่าประมาณว่าเรา เราทำศัลยกรรมแล้วแบบเรามีช่องทางมากขึ้นก็มีคุณหมอช่วยด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของอาร์ตเองนะครับ
ขอให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ
สาธุ
นะครับเช่นกับจมูกของคุณ ตาของคุณโดยคุณหมอชลทิศขอบคุณนะครับคุณหมอ
ขอบคุณหมอนะคะขอบคุณอาร์ตค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ
พักกันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย